สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้กฎหมาย DIY จะสอนเพื่อนๆ บังคับคดีโดยการยึดรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ของลูกหนี้นะคะ ตามเมื่อที่คลิปก่อนๆนะคะ ที่ได้อธิบายว่าเคล็ดไม่ลับในการสืบทรัพย์ของลูกหนี้นะคะ ในเมื่อที่เรา สืบทรัพย์นะคะว่าลูกหนี้มีทรัพย์ ที่เป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะ จากสำนักงานขนส่ง และเราก็ได้รับเอกสารจากขนส่งมาแล้วนะคะว่า ลูกหนี้ชื่อนามสกุลนี้นะคะ ครอบครองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์ อะไรนะคะ เลขทะเบียนอะไร จากสำนักงานขนส่งนะคะ เราก็นำเอกสารฉบับนี้มาตั้งเรื่องที่จะยึดรถยนต์ของลูกหนี้ได้เช่นกัน โดยขั้นตอนจะมีอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ในการบังคับคดี เมื่อเราได้ หนังสือรับรองจากขนส่งแล้วนะคะ เราก็มากรอกคำร้อง แบบนี้นะคะคำขอยึดทรัพย์สินนะคะ กรอกหมายเลขคดี เหมือนเดิมเลย ใส่ชื่อศาลนะคะ วันเดือนปีที่เราขอยึดนะคะ ชื่อคู่ความโจทก์จำเลยเป็นใคร แล้วก็กรอกชื่อเรานะคะ ขอนำเจ้าพนักงานบังคับคดีไปดำเนินการยึดรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะ คันหมายเลขทะเบียนอะไรของจำเลยที่เท่าไหร่ นะคะ หลังจากนั้น อันนี้เป็นหน้าที่2นะคะ ภายหลังศาลพิพากษาแล้วลูกหนี้ ชำระหนี้มาบ้างไหมแล้วก็กรอกความจริงไปนะคะ และขอส่งหลักฐานประกอบการบังคับคดีดังนี้ คือ ทะเบียนบ้านก็คือทะเบียนราษฎร์นะคะ ของจำเลยที่ นายทะเบียนออกให้ไม่เกิน1เดือน เอกสารอื่นๆก็คือหนังสือรับรองผู้ถือกรรมสิทธิ์รถยนต์จากสำนักงานขนส่งที่เราไปสืบทรัพย์ของลูกหนี้มานั่นเองนะคะ แล้วก็ในข้อ4นะคะ ก็กรอกว่า คำขอแถลงเนี่ยเป็นความจริงนะคะ ถ้าเสียหายประการใดแล้วรับผิดชอบนะคะอันนี้เราก็ติ๊กไป แล้วก็ลงชื่อนะคะ ผู้ยื่นคำขอ แล้วก็อันนี้เขียนชื่อสกุลจริงนะคะ แล้วก็เขียนชื่อสกุลจริง แล้วก็ลงชื่ออีกทีนึงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มของศาล ทีนี้ในขั้นตอน ในการยึดรถยนต์ซึ่ง เป็นอสังหาริมทรัพย์ ที่มันเคลื่อนที่ได้นะคะ ก็จะมีความ ระมัดระวังนิดนึงตรงที่ทรัพย์ของลูกหนี้เนี่ยอาจที่จะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าหลบซ่อนเราได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมั่นใจว่าทรัพย์ที่เราจะยึดเนี่ยอยู่ที่ไหน นะคะ และเราจะต้องนัดวันเวลา กับ เจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ เพื่อ แจ้งเจ้าพนักงานบังคับคดีและ รับ เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ย ไป ยึดรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะณที่ตั้งทรัพย์ที่เราสืบทราบมานั้นๆนะคะ เมื่อ เจ้าพนักงานบังคับคดีไป พบเจ้าลูกหนี้แล้วนะคะก็จะแสดงตนว่าเป็นเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วก็จะอ่านหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีให้ลูกหนี้ฟังแล้วก็แสดงหมายให้กับลูกหนี้นะคะว่าตามที่ลูกหนี้เนี่ยได้เป็นหนี้ ของโจทก์คนนี้นะคะจำนวนเงินเท่าไหร่เนี่ยศาลได้หมายตั้งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยมีอำนาจที่จะยึดหรืออายัดทรัพย์ของลูกหนี้แล้วนะคะ และวันนี้ เจ้าหนี้เนี่ยก็ได้นำยึด รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ของลูกหนี้นะคะ หลังจากนั้นเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยจะติดตราสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งตราสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นรูปรอย ของกรมบังคับคดี ที่ รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่จะยึดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกำหนดว่า หลังจากที่ยึดรถแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนที่ดูแลครอบครองรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์จนกว่าที่จะมีประกาศ นำรถ นะคะออกขายทอดตลาด ในตรงนี้นะคะ คำถามเพื่อนๆ ที่ สงสัยนะคะประการแรกก็คือ 1 ถ้ารถยนต์นั้นนะคะเป็นรถที่เรียกว่าติดไฟแนนซ์อยู่หมายถึงว่าเช่าซื้ออยู่นะคะถามว่าจะยึดได้ไหมนะคะ คำตอบก็คือยึดไม่ได้เพราะ ไฟแนนซ์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ในรถยนต์นะคะแล้วก็ลูกหนี้เนี่ยเป็นเพียงผู้ครอบครองรถยนต์เท่านั้นเพราะฉะนั้น ถ้ารถติดไฟแนนซ์นะคะ เอกสารที่ออกให้จากขนส่งนะคะก็จะ บอกว่าลูกหนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถที่จะยึดรถได้นะคะ ประการที่2นะคะ ขั้นตอนที่บอกว่า เมื่อ ประทับตานะคะแล้วก็ จะกำหนดว่าให้ใครเป็นผู้ครอบครองดูแล สังหาริมทรัพย์ที่เรายึดนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นการฝากปลาย่างไว้กับแมวหรือเปล่าใช่ไหมคะ ก็ความจริงมันก็ใช่นะคะถ้าเราฝากรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ไว้ให้กับลูกหนี้เนี่ยลูกหนี้ก็อาจที่จะ เขาเรียกว่านำไปหลบซ่อนเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหนี้บังคับคดีต่อไปนะคะแต่ว่า กระนั้นเลยถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงนะคะก็จะมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญานะคะอยู่ใน2มาตรา1ก็คือถ้าลูกหนี้เนี่ย ทำลายเอกสาร นะคะที่เจ้าพนักงานได้ติดไว้เนี่ยก็จะมีความผิดเหมือนกันนะคะ 2ถ้า มีการเอาทรัพย์ที่ยึดไว้นะคะไปหลบซ่อน อย่างไรก็ตามนะคะ เรียกว่าทำให้เสียหายซ่อนเร้นทำให้สูญหายยังไงก็ตามลูกหนี้ก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น ข้อตกลงเมื่อยึดรถแล้วนะคะจะฝากรถไว้กับลูกหนี้ ลูกหนี้มีความรับผิดที่ต้องรับผิดชอบนะคะ2ก็คือถ้าเราไม่ไว้ใจลูกหนี้นะคะเราก็อาจจะต้อง นำรถนั้นไปเก็บรักษาไว้ ในที่ที่เหมาะสมนะคะก่อนที่จะนำรถนั้นมาขายทอดตลาดซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อตกลงของลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะคะ ขั้นตอนการยึดรถยนต์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ท่านใดมีข้อสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนะคะแล้วก็ติดตาม ในเรื่องการบังคับคดีต่อไปนะคะ